นั่นความซนของเขา <laughs> ความซนของเขาดู ดู เอาหัวไปลอด <coughs> เอาหัวไปลอดในถุง ดู ดูดิเขาจะเอาออกไหม ฮะ นั่นซนนัก ดู ไปทำยังไง <laughs> ไปทำยังไงดูหัวเข้าไปอยู่ในถุงอะ ห้อยเลยทีนี้ติดคอเลย ดูที่จะเอาออกได้ไหม นั่ง นั่งทำพี่หลวง <laughs> โอ้ย จะสมน้ำหน้าดีไหมเนาะ <laughs> จะสมน้ำหน้าดีไหมเนาะ นั่น เอาเลย เดี๋ยวจับใส่ถุงเลย เอาทิ้งถังขยะเลย ซนดีนัก ซนดีนัก <laughs> ซนดีนัก นั่น นั่น ความซน ความซนเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> ความซนเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้ย ขำ กำลังกินข้าวอยู่ <laughs> ต้องวิ่งเอาโทรศัพท์มาถ่ายไข่เจียว <laughs> ความซน ความซน ดู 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 ซนนัก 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 สมหน้า <laughs> สมหน้า เออ เอาดิ เอาออกยังไง เอาออกยังไง เอา ให้เพื่อนช่วยเอาออก ปล้ำกับถุงนะทีเนี้ย <laughs> นั่น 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 ซนนัก ซนนัก ทีนี้เข้าไปอยู่ที่พุงเลย รัดพุงเลยทีเนี้ย นั่น นั่น รัดขาอีก แต๊กช่วยเอาถุงออกดิ แต๊ก <laughs> ช่วยเอาถุงออกดิ มันซนนักดูอะ ถุงติดพุงเลยนั่น นั่น นั่น <laughs> ซนนัก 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 สมหน้า สมหน้ามัน <laughs> เอาอีกไหม <laughs> เอาอีกไหม แหม มันซนได้ใจจริงๆ ซนเจ้าประคุณเอ้ย อยู่ดีไม่ว่าดีเลย แต่ละตัว ไอ้เจ้านี้ซนกว่าเพื่อน ถุงอยู่ดีๆ เอาหัวไปมุดถุง เอาอีกเหรอ เอาอีกไหม เอาอีกไหมนี่ ไปแล้ว <laughs> แหมเอ้ย ซนเหลือเหตุ ไปหาเขา หาเพื่อนแล้วเนาะ ไปหาเรื่องเพื่อนแล้วเนาะ หาเรื่องเพื่อนอีกแล้ว <laughs> แหมเอ้ย เหนื่อยกับมัน กินข้าวมันต้องกินดี เอา อย่ารุมกันตะ รุมแมวตัวเดียวเดี๋ยวโดน แตก เดี๋ยว กล้วยทำอะไร <laughs> โอ้ย จบก่อนเพื่อนๆ ป้าต๋อยไปกินข้าวต่อ